สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nada Tarot ค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาทำนายความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณชาวราศีพฤษภในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งการอ่านไพ่ของอาจารย์ก็เป็นการอ่านดวงโดยรวมหรือเป็นแบบ general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างและบางทีไพ่อาจจะมีการสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้น ขอให้พวกคุณอย่าเก็บไปคิดเครียดหรือว่าวิตกกังวลให้มันมากมายนักนะคะ กับสิ่งที่อาจารย์ได้ทำนายไปนะ แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามอาจารย์ก็อยากจะ ฝากให้ช่วยกดติดตามอาจารย์ด้วยนะคะ ในส่วนของคนที่เป็นลูกดวงอยู่แล้ว หรือว่า กดติดตามอาจารย์แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากมายจริงๆนะคะสำหรับ การ support อาจารย์นะคะ ซึ่งอาจารย์ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆจริงๆนะสำหรับการเข้ามา take care ดูแลเอาใจใส่กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแบบไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขออาจารย์สับไพ่ก่อนนะคะ ความรักของชาวราศีพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ Seven of Wands นะคะ Seven of Pentacles โอ้ไพ่หมายเลขเจ็ดขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ไพ่ The Hermit The Tower Knight of Swords ไพ่ The World นะคะ อืม จากที่เห็นไพ่ของชาวราศีพฤษภใน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือความรักของพวกคุณอาจารย์มันอาจารย์บอกเลยว่ามันเหมือนมาถึงแบบจุดจบของความสัมพันธ์ก็ได้นะ เพราะก็มี The Tower ขึ้นมา มันคือการจบแบบปุบปับฉับพลัน หรือมันถึงเวลาของ การที่ ความสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจคุณมุ่งหวังก็ได้นะคะ เหมือนคุณอาจจะต้องจบความสัมพันธ์นี้ไปนะ มันมีการแบบ พยายามรักษาตำแหน่งแฟนเอาไว้อะ คือคุณก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรคุณพยายามที่จะ ประสานรอยร้าวหรือพยายามรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ก็ได้เหมือนคุณเองก็พยายามต่อสู้ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อเอ่อรักษาคนคนนี้ให้อยู่กับคุณไปนานๆนะเพราะฉะนั้น อืมมันก็เป็นอะไรที่เครียดนะอาจารย์มองว่าคุณก็ค่อนข้างจะใจร้อนวู่วามนะคะแล้วก็ เหมือนคุณจะไม่ยอมอะถ้าหากว่าคนคนนี้จะต้องจากคุณไปหรือเขาจะทิ้งคุณ หรือเขาจะจบความสัมพันธ์กับคุณแบบปุบปับหรืออะไรก็แล้วแต่อาจารย์มองว่าคุณไม่ยอมนะคะคุณมีความโกรธมีความใจร้อนวู่วามอยู่ในความรู้สึกของคุณนะ คุณค่อนข้างจะคิดเยอะมากมายทีเดียวนะคือคุณก็คิดไม่ตกอ่ะคุณอาจจะเซ็งๆแล้วก็เบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์นี้ด้วยก็ได้นะ มันเหมือนหาทางออกให้กับ ความรักไม่ได้คุณก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงจะทำยังไงต่อไปอ่ะมัน มันเป็นอะไรที่สับสนวุ่นวายใจอ่ะคุณก็เหมือนแบบรู้แจ้งเห็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกับความสัมพันธ์แต่คุณไม่ยอมปลดปล่อยคนคนนี้หรือความรักครั้งนี้ออกไปเท่านั้นเองเหมือนคุณก็รู้แหละว่า เอ่อธาตุแท้ของเขาเป็นอย่างไรเขาทำไม่ดีอะไรยังไงกับคุณบ้าง หรือความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะแบบ ทำให้ความรู้สึกของคุณดีขึ้นได้อะ เหมือนเขาก็คอยทำร้ายจิตใจคุณมาตลอดหรือเป็นคนที่แอบนอกใจหรือแอบทำอะไรลับหลังคุณอยู่ตลอดก็ได้ เอ่อคุณแบบ ยังอยากจะเคลียร์ยังอยากจะมีเขาคนนี้อยู่ในชีวิตคือไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่คุณก็ยังอยากที่จะอยู่กับคนคนนี้ตลอดไปอ่ะ เอ่อเหมือนคุณ move on เป็นวงกลมก็ได้คือมัน มันมันจากไปแล้วมันก็ต้องหวนกลับมาอีกตลอดอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังวนวนเวียนเวียนกันอยู่นะมันไม่มีจุดจบของความสัมพันธ์อ่ะ อืมคุณเองก็พยายามที่จะ รักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ก็คือคุณก็ไม่ยอมที่จะตัดใจหรือยอมจบกับเขาอะ แล้วก็มีใต้ไพ่ที่ขึ้นมาก็คือ Six of Cups ถ้าหากคุณเลิกลากันไปหรือจบกันจากกันไปอาจารย์ก็มองว่ามันจะมีการกลับมาคืนดีกันนะบางทีความรักของพวกคุณอาจจะเป็นรักที่เป็นรักต่างวัยหรือรักที่แบบอยู่ร่วมกันเหมือนเป็นเพื่อนกันก็ได้หรือคนคนนี้อาจจะเคยเป็นเพื่อนเก่าของคุณมาก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะเพราะนั้นอาจารย์มองว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ ถึงแม้ว่ามันจะหมิ่นเหม่ที่จะจบลงไปแต่ตัวของคุณก็พยายาม ที่จะพยายามพยายามที่จะแบบ ถึงแม้จะมีคู่แข่งเข้ามาในความสัมพันธ์อะไรยังไงก็แล้วแต่อาจารย์ก็มองว่าคุณไม่ยอมปล่อยคนรักของคุณไปนะ ถึงแม้ว่าเขาจะคิดนอกใจหรือเขาจะอยากจะออกจากตรงนี้ไปแล้วแต่คุณก็ไม่ให้เขาไปอ่ะ เหมือนคุณก็ยังมีพันธนาการหรือความผูกพันที่มีต่อเขาอยู่ อืม คุณเองอ่ะคิดอยากจะปลงเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะแบบปล่อยให้เขาไปอ่ะแต่มันทำใจไม่ได้ คุณกลัวความเจ็บปวด คุณกลัวเสียใจ คุณโกรธ แล้วคุณก็หวาดวิตกกังวลต่อความสัมพันธ์นี้นะ ว่ามันจะลงเอยหรือมันจะต้องจบลงแบบเจ็บๆอ่ะ คุณก็เลยยังไม่สามารถที่จะปลดปล่อยเขาได้ยังไงซะ มันก็ยังมีการกลับกลับ กันเข้ามาอีกครั้งหนึ่งอ่ะเหมือนเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับกันอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม มาดูทิศทางความสัมพันธ์หรือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณดีกว่านะ ชาวราศีพฤษภ แนวโน้มความสัมพันธ์นะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จะเป็นอย่างไรบ้างคะ แนวโน้มนะคะ ไพ่ The Emperor ไพ่ The Moon นะคะ The World แนวโน้มความสัมพันธ์ก็คือยังไงซะอาจารย์ก็มองว่าคุณยังไม่สามารถที่จะปลดปล่อยคนคนนี้ไปได้นะ คุณยังคงมีการแบบควบคุมหรือว่า คุณ เป็นเหมือนคนที่แบบ ต้องฝืนความรู้สึกตัวเองหรือฝืนความรู้สึกของคนรักก็ได้ คือคุณไม่ยินยอมที่จะให้เขาไปไหนอ่ะ คุณก็พยายามใช้การควบคุมอ่ะ คือ The Emperor อ่ะ คือคนที่ชอบควบคุมความสัมพันธ์นะ ชอบให้แฟนอยู่ในโอวาทอะไรเงี้ย อาจารย์ก็มองว่าคุณจะทำตัวเหนือเขาอยู่ตลอดเวลา เพราะคุณรู้ดีว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่มั่นคง มันไม่ปลอดภัยอ่ะ คุณต้องควบคุมกำกับและ เหมือนกับตรวจสอบหรือสอดส่องอะไรก็แล้วแต่นะที่เข้ามาหรือมือที่สามที่เข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ย คือคุณเองก็ไม่ปล่อยแหละค่ะ อืม เพราะว่าลักษณะของคุณคุณก็รู้ดีเหมือนคุณก็ได้รับรู้มาว่าคนรักของคุณแบบ มีคนเข้าหาเยอะก็ได้นะ มีใครเข้ามาจีบเขาอีกเยอะแยะมากมาย หรือมีคู่แข่งในความสัมพันธ์นี้ เยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นแนวโน้มก็คือคุณจะแบบว่าเออสอดส่องดูแลควบคุมกำกับคนรักของคุณหนักมาก เพราะคุณก็รู้ดีว่าเออคนของคุณอาจจะมีสิทธิ์แบบไปถูกอกถูกใจคนอื่นได้ หรือเขาอาจจะถูกอกถูกใจคนอื่น เข้าแล้วจริงๆด้วยก็ได้ มันก็เลยทำให้คุณไม่ปล่อยนะ คุณก็ หวาดระแวงเคลือบแคลงสงสัยในตัวเขาหนักมากนะ อ่ะแล้วสรุปล่ะคะ สรุปว่าความสัมพันธ์เนี้ยความรักของชาวราศีพฤษภเนี่ยพฤษภ จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูหน่อยไพ่สรุปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภ ไพ่ Queen of Cup นะ Hierophant ไพ่ Ace of Cups อาจารย์บอกเลยว่าคุณน่ะ พยายามจะเอาความดีเข้าแลกกับความสัมพันธ์เนี้ย เพราะคุณรักเขามากนะคะ มันมีไพ่แบบ Queen of Cups อะ คือคุณอาจจะอยู่ในโหมดดราม่าหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คุณรักเขามากอาจารย์บอกเลยนะ มีไพ่ Ace of Cups ด้วยทั้งแบบ Queen of Cups และ Ace of Cups อะ คือคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ดูแบบอบอุ่นอ่อนโยนใจดีนะ มันตรงไทป์คุณหรือตรงเทสคุณก็ได้นะ คุณก็เลยแบบเป็นอะไรที่ปลื้มเขา รักเขามาก แล้วไม่สามารถที่จะตัดใจจากคนคนนี้ได้ คุณแบบ เหมือนคิดเยอะมากๆนะ คุณก็คอยแบบระแวดระวังไม่ให้ใครเข้ามาใกล้คนรักของคุณน่ะ อืม และยิ่งมีไพ่ไฮโรเฟนขึ้นมาด้วยอาจารย์ก็มองว่าคุณแบบ คุณนิ่งเป็นคุณเย็นได้ก็ได้นะ ในมุมนี้คือคุณก็พยายามใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวอ่ะ อืม บางทีคุณก็อาจจะพยายามทำให้คนรักอยู่ในโอวาท โดยที่คุณแบบ อาจจะคอยอบรมสั่งสอนเขาหรือคอยแบบพูดจาโน้มน้าวจิตใจเขาให้ไม่ไปไหนด้วยก็ได้นะ หรือไม่คุณก็อาจจะเป็นประเภทที่แบบคนรักของคุณอยากได้อะไร คุณก็จะจัดสรรให้ทุกสิ่งทุกอย่าง คือคุณก็ใช้ใจใช้ความดีของคุณแบบเข้าแลก ใช้ใจแลกใจใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว อาจารย์ก็มองว่าคุณพยายามปลง และพยายามที่จะแบบ นิ่งให้เป็นน่ะ อืม แล้วอย่างหนึ่งคุณก็คงจะรักเขามาก คุณไม่ยอมปล่อยเขาหรอกค่ะ ในปีหกสี่นี้คือคุณก็ยังรักคนคนรักของคุณ มากๆอยู่นะคะ อืม เอาเดี๋ยวดูค่ะว่า อ๋อขอไพ่ ขอไพ่คำแนะนำก็ได้ค่ะ ขอไพ่คำแนะนำนะคะ ให้ความรักของชาวราศีพฤษภหน่อยว่า คุณควรจะทำยังไงต่อไปดีคะกับความสัมพันธ์ของพวกคุณ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Knight of Cups Knight of Wands นะ ไพ่ Three of Wands The Moon The Hierophant King of Cup คือถ้าจะให้แนะนำนะอาจารย์มองว่าให้คุณน่ะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แหละนะคะเพราะว่ามันมีแต่การเดินทางนะ ไพ่ของการเดินทางไพ่ของการก้าวไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าไพ่ก็แนะนำว่าให้คุณไปต่อให้คุณเลือกทำตามที่ใจของคุณต้องการอ่ะคือถ้าหากคุณรักเขามากคุณก็ต้องดำเนินความสัมพันธ์นี้ต่อไปอ่ะคุณเองก็ยังรอคอยเขาอยู่ตลอดไม่ว่าเขาจะอะไรยังไงหรือเขาจะออกจากคุณไปเขาจะ move on ไปข้างหน้าหรือเขาอยากจะเทความสัมพันธ์นี้แล้วแต่คุณเองอ่ะรอคอยเขาได้ตลอดนะคะต่อให้คุณจะหวาดระแวงเคลือบแคลงสงสัยอะไรในตัวเขาหรือรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่มั่นคงหรือมันไม่สามารถที่จะมีคอมมิตเมนต์หรือชัดเจนกันได้แต่ตัวของคุณก็จะใช้ความดีเข้าแลกนะคุณก็คงจะแบบ มีสติมากๆแหละเพราะฉะนั้นคุณก็คงจะต้องใช้สติมากๆกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ไพ่ก็แนะนำว่าให้คุณรักเขาอย่างแท้จริงอ่ะเหมือนให้ให้ ให้ให้ใจเขาให้ให้ให้ ให้รักเขาอย่างบริสุทธิ์ใจนะคะแล้วก็ยิ่งมีไพ่ Hierophant เนี่ยก็คือ อืมคุณเองอาจจะอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอคนคนนี้ให้อยู่กับคุณตลอดไปด้วยก็ได้นะคะ อาจารย์ว่าเหมือนคุณก็ได้อธิษฐานจิตหรือแบบ ไปวัดปฏิบัติธรรมหรือทำบุญ สร้างกุศลอะไรใดๆก็แล้วแต่เพื่อขอให้คนคนนี้ จะยังคงอยู่กับคุณตลอดไปอ่ะ อืม เพราะว่าคุณก็รักเขามากนะคะเหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้เออ อืม เดี๋ยวอาจารย์ให้ไพ่ Romance Angel แนะนำ ชาวราศีพฤษภบ้างดีกว่านะว่าความรักของพวกคุณมันเป็นยังไงคะชาวพฤษภ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงบ้างอะคะ ไพ่ Trust อืมไพ่ก็บอกให้คุณเชื่อใจคนรักของคุณบ้างนะคะว่าเขาก็แบบไม่ได้มีอะไรนะคือสถานการณ์เหล่านี้ มันจะแบบทำให้คุณเห็นอย่างเด่นชัดว่าความซื่อสัตย์ที่เขามีต่อคุณมันจริงหรือเปล่า แล้วก็ไพ่ Unrequited Love ก็คือเป็นความรักที่คุณไม่สมควรจะไปรักเขาอะไพ่เขาบอกอย่างเงี้ย คือ แรงดึงดูดความปรารถนาหรือเคมีที่ยังไม่ตรงกันระหว่างคุณกับเขาอะ มันมันทำให้ไพ่บอกมาว่าคือคุณไม่สมควรจะไปรักเขาอะคนนี้อาจจะศีลไม่เสมอกับคุณก็ได้นะ อืม เพราะเขาแบบ มีแต่การนอกใจอ่ะแต่ตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามที่จะเชื่อใจเขาอ่ะทั้งทั้งที่ตัวของเขาเองอ่ะ ไม่คู่ควรที่จะได้รับความรักดีๆจากคุณด้วยซ้ำไปหาชาวราศีพฤษภ แล้วก็มีไพ่ codependency ก็แสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยพวกคุณอาจจะต้องเจอกันทุกวัน หรือไม่ก็ยังคงมีการแบบพึ่งพาอาศัยกันอยู่ตลอดด้วยก็ได้ คือมันเป็นลักษณะของน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าก็ได้ คุณยังต้องแบบพบเจอกันในที่ทำงานเดียวกัน หรืออาจจะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน หรือคนในละแวกเดียวกัน คนคุ้นเคยที่คุณแบบต้องเจออยู่บ่อยๆ เจออยู่ตลอดก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนั้นมันก็ยังต้องแบบมีการช่วยเหลือดูแลพึ่งพาอาศัย หรือคุณอาจจะมีการ support ดูแลเขาในเรื่องของการเงินด้วยก็ได้ และถ้าหากว่าเขาไม่มีคุณ เขาก็อาจจะอยู่ไม่ได้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นคุณก็คงจะต้องคิดเยอะคิดมากเหมือนกันในความสัมพันธ์นี้ เพราะมันก็ต้องมีการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกันอยู่ตลอดอะถึงแม้ว่าเขาจะทำตัวไม่น่ารักหรือเป็นคนที่แบบไม่คู่ควรที่จะได้รับความรักจากคุณอะ ยังไงซะคุณก็ต้องแบบเออสร้างความเชื่อมั่นหรือสร้างความเชื่อใจให้กับคนคนนี้ อืม เพราะฉะนั้น ชาวพฤษภคะอาจารย์ก็มองว่า ถ้าหากคุณรักเขาจนแบบว่าเออคุณเป็นรักล้นใจหรือคุณรักเขามาก ใดๆใน โลกนี้หรืออะไรก็แล้วแต่อาจารย์ก็มองว่ามันก็ไม่ใช่อุปสรรคนะคะที่คุณจะแบบก้าวเข้าไปหาหรือ เอ่อรอคอยหรือคาดหวังถึงอนาคตที่จะมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตนะ เพราะว่า ความรักอ่ะจริงๆแล้วมันก็ต้องใช้สติถูกไหมคะถ้าคุณมีสติคุณก็จะ นำพาความรักไปได้ดีในท้ายที่สุดอ่ะ เพราะนั้นต่อให้ จะอะไรยังไงก็แล้วแต่ถ้าหากคุณแบบยังมั่นคงกับเขาแล้วก็ แล้วก็พร้อมที่จะก้าวไปด้วยกันนะอาจารย์มองว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ยังไปได้อยู่เนาะยิ่งคุณเป็นคนดีมากเท่าไหร่อาจารย์ก็มองว่าเขาเองก็จะ ละอายใจมากเท่านั้นน่ะอืมเพราะฉะนั้นต่อให้เขา จะยังไงจะไปมีใครอะไรยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วอาจารย์มองว่าถ้าหากพวกคุณคือคนที่ใช่กันจริงๆอ่ะ ท้ายที่สุดพวกคุณจะได้แบบเออกลับมาเคียงข้างกันอ่ะเพราะฉะนั้นก็ให้ free yourself นะคะ ให้คุณรักตัวเองปลดปล่อยตัวเองนะไม่ต้องไปแบบควบคุมกำกับหรืออะไรเขานะให้คุณเชื่อใจ แล้วก็ปล่อยเขาไปบ้างก็ได้ค่ะเพราะยังไงท้ายที่สุดแล้วอาจารย์มองว่าพวกคุณจะต้องแบบกลับมาคืนดีกัน ในท้ายที่สุดอ่ะอืม อืม เพราะนั้นก็ต้อง ขออวยพรนะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องราวความรักของพวกคุณนะ อย่าคิดมากนะคะ ชาวราศีพฤษภอะไรที่มันใช่มันก็จะใช่ ไปวันยังค่ำนะคะ เพราะนั้นอวยพรให้สมหวังค่ะ ถ้าหากใครสนใจให้อาจารย์เปิดไพ่ส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาได้ สาม ช่องทางด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี ไลน์ Nada Tarot นะคะ ทาง Facebook Nada Kan แล้วก็สามารถติดต่ออาจารย์มาได้ทางเบอร์โทรศัพท์ อาจารย์ได้ใส่รายละเอียดไปใต้ description box นี้แล้วนะคะ วันนี้อาจารย์คงต้องลาไปก่อนค่ะ ชาวพฤษภจนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย